ขวาขวาอีกขวาอีกขวาอีกเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละไอ้วะายตายต้อหัวตายหัวอหัวได้สิทขึ้นมีตัวเดียวมีตัวเดียวเดไปเก็บไอนี่เราเราไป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 ไ้าปไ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 ป้ปไรีบไไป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 ไไปไไไไไไปบไไไอไไ

ไปไปไปออกนะวะไปไปมา,มามาเลื่อนมันเลื่อนไปชนคีย์บอร์ดคอ้ทนนี่ไอ้วกพอันนี้ผมจริงกแจ็คมาเลื่อนไปชนคีย์บอร์ดห <500 m. S 2> ้าร้อยเมตรเราอยู่ไฮเวย์พี่อ้อมซ้ายปะล่ะตอดน,นีซ้ายก็ได้ไถซ้ายาต,ตาอนตะ้าโค้งมาแล้วไถได้อยู่บ้าไถซ้ายสุดแบบซ้ายสุดเลยได้ดีได้จะอ้อมโค้งมาพอดี ผมไม่อยากไปรัดรัดแถวโรงแรมประลมนั่นแหละแม่งแม่งขับคนหลับขับน้ำไปเที่ยมก <c oughs> ็แวะพักไงผ่านโรงแรม <c oughs> พักยาวเลยไ,ไปเดินตื่นมาไอาทีของหายตัวแดงเนี่ยไฟมาไฟมาเฟ <c oughs> รมออดโ <c oughs> รงแรมนั้นไปพ,พักข้ามพูดเยอะแม่งตัวแงดงรถดนึงตรงนี้ไม่ได้เกิดนาแล้วเนี่ย <c oughs>

ออกอูกได้ออกพูดไออกเจ้ขอของมันแล้วทำไมเข้าไปลึกกว่าเดิมว่าออกก็คือถอยออกของออกของออกออกก็คือถอยนี่ไม่ใช่เข้าเขาล็อกโอเคออกเลยไม่มีไม่มีของพองอะไรแม่งเลยโอ้โหไม่เอาก็ไเดี๋ยวสไปไปไปออกเลยออกจริงแล้วออกจริงแล้วขอโทษดิเรานั่งสามคนเราปืนเราปืนผมไปสมประกอบด้วยเราอยู่ตรงข้ามโรงแนวได้ไงไปออกออกไม่รั้นแล้วไม่รั้นแล้วไม่แวะแล้ว เราดูหม่อเราจะได้ยจะไมมีตูเ้เซฟเลยโอ้โยโดนหุ่นละผมไปละเอาออกไม่ได้ตรงนี้นู้นนูน้นพี่สามร้อยเมตรเลยโอ้โหไอตัวแฝงเกิดอะไรเนี่ยกูไปตวไะวุฒสองเลยถึงเกียขนาดนั้นเลยแต่กูไม่ดื้อน,นะก็แย่ละกูย้ยอนได้นะโคย <c oughs> <c oughs> เออ ฝากเล่นバレลิงเว็บไหนวีหน้าทีมแล้วเจ็ดแล้วเอาะเบียนอยู่ไปเว้ยหน้าทีมแล้วจ้าเออเก็บปืนในทีมด้วยกูเคกูตายเลยแควลหน้าทีมเลยเอหน้าทีมเล้วเดินแล้ววิ่งมาแล้ว